นี่เนาะก็มา ก็มาพบ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยเนาะ อันนี้เนาะ ให้พิมพ์ศูนย์เก้าเนาะ ถ้าพิมพ์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ามันจะขึ้นให้นะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์แบบอื่นมันจะไม่ ก็มันน่าจะไม่ขึ้นให้ ก็นี้ เป็นเบอร์เริ่มต้นนะ เบอร์โทรศัพท์เริ่มต้น ของเรา
อ่าช่วยกันถูมันถู ถูทำไมนะมันถูทำไมล่ะคะถูดูดูถูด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 ูจิ้ม ไม่เปิดปีซี่จังเลย
ไม่รู้มันจะมีมีเงินมีบ้านไหมหรือเปล่านะ
ถูถูถู โอ้ทำไม
ถ้าไม่มีก็เศร้าหน่อย
กินตื่นมามันกินอะไรยังยังไม่ได้กิน
อืม เดี๋ยว เอาผู้หญิงดีกว่า เอออันนี้ นี้แหละ
ใช่คนนี้ของ
ฮู ฮู ถ้าไม่มีเงินมีบ้านก็เสียใจ เพราะว่ากูสานั่งตั้งหน้าตั้งตาโหลดอะ แล้วแบบ
ไอ้เล็ก
คือคนมันเสียความรู้สึกเข้าใจปะ
ของกูของมันเยอะ อ่ะถูโห
อึ้งอ่ะ
โหโห
อึ้งอึ้งวิธีนี้ใช้ได้ผล ได้ผลได้ผล ไม่ต้องพึ่งคิสแคทแล้วเนาะ คิสแคสไม่ต้องพึ่งแล้ว อึ้งอึ้งอยู่ ได้ใช้วิธีนี้ใช้ได้
บูบีบูบี
ใช้ได้จริงๆด้วย
จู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  จูดีดี
ใช้ได้เว้ย
เออเอเอ อูอู
ต้องขอขอบคุณ เอิ่ม ว่านด้วยนะ ใช้ได้ผลจริงๆ
กินไม่เป็น กินไม่เป็นนะคะ กินไม่เป็น แค่สวยจนแบบว่าผิดรูปผิดร่างเลยเนี่ยแบบว่างามล้นไปหมดเลย
โอเค วิธีนี้ work เนาะก็เล่นแล้วนะเดี๋ยวมี quest มาสอนด้วย โอเค ก็คือเป็นอะไรที่ดีใจมากนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกับทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมี quest มาสอนด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ